สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MI003 เสื้อ Irish Crochet ตัวที่4 รหัสคลิปคือ MI003 ep5 เราจะถักชิ้นงานตกแต่งค่ะ เป็นใบไม้ หน้าตาชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ความยาวของใบไม้ที่ถักตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับได้ตามชอบนะ ทำเป็นใบยาวแบบนี้ ขนาดกลางหรือแบบสั้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะสาธิตวิธีถักแบบสั้นตัวนี้ให้ดูนะคะ เวลาเราถักลายมันจะเริ่มตั้งแต่ด้านล่าง ความยาวของก้านตรงนี้สามารถปรับได้นะ ยาวกว่านี้เราก็เพิ่มตัวโซ่ค่ะ เวลาถัก จุดที่จะต้องระวังก็คือการแบ่งงานและ ทำเกสรตรงกลาง ให้มันนูนขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวค่อยๆดูตามนะคะ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อน ดูคลิปให้เข้าใจก่อนค่ะ แล้วค่อยลงมือถัก ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นคอตตอนเส้นขนาด 18 หัวเข็มที่ใช้จะเป็นหัวเข็ม 1.4 มิล แล้วก็มีปลอกนิ้ว เราจะเริ่มด้วยโซ่ โซ่ที่ถักจะเป็นความยาวตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก้านของต้นแบบจะใช้โซ่ 7 นะคะ ถ้าเราต้องการให้ก้านสั้น ก็สามารถปรับโซ่ลงมาเป็นโซ่ 5 โซ่ 6 ได้ หรือถ้าต้องการให้ก้านมันยาวกว่านี้ก็สามารถปรับได้เช่นกัน เหลือปลายไว้นะคะ จะเอาไว้เย็บติดเวลาประกอบชิ้นงานค่ะ ถักโซ่ปกติ เราจะถักโซ่สูงขึ้นมา 20 โซ่ 20 โซ่ค่ะ พอ 20 โซ่เสร็จแล้วนะ ถักก้าน 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 20 บวก 7 นะคะ เป็น 27 แล้วเอามือจับตรงอันสุดท้ายไว้ ถักโซ่ 5 โซ่ 5 จะเป็นเกสรตรงกลางตรงนี้ค่ะ เวลาทำวงกลม เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปตรงโซ่ตัวแรก แทงข้างบน ปกติเวลาเราแทงเพื่อถักต่อเราจะเอาหัวเข็มไปทางนี้ เอาหัวเข็มย้อนมา พอย้อนลงมาเสร็จแล้วปล่อยหาง ดึงห่วง งานมันจะหมุนเพื่อบิดขึ้นมาข้างบนค่ะ เราจะใช้ห่วงตัวนี้ในการถัก หลักตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมด8ตัว เริ่มหลักแรกหลักที่1โซ่5พอโซ่5เสร็จแล้วนะหลักที่2พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงไปในช่องโซ่ นิ้วนี้กด รวบทีละ2โซ่5และพอ2คอ โซ่3ค่ะ พอโซ่3เสร็จแล้วพันหัวเข็ม3ครั้งนิ้วกลางช่วยกด1 2 3ใช้สะบัดข้อมือ ลงมาในช่อง เป็นพอ3คอ รวบทีละ2โซ่3พอ3คอเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เป็นพอ4คอค่ะหมุน4ครั้ง1 2 3และ4ลงไปที่เดิม รวบทีละ2มันจะมีทั้งหมด8หลักนะคะตรงนี้คือตรงกลาง1 2 3 4ต่อไปฝั่งครึ่งทางซ้าย โซ่3กลับด้านกันค่ะเริ่มจาก4ก่อน พันหัวเข็ม4ครั้ง โซ่3ต่อไปพัน3ครั้ง โซ่3พัน2ครั้ง หลักที่7แล้วนะ มาดูวิธีทำ เริ่มตรงนี้ด้วยโซ่5ไม่ต้องขั้นโซ่นะคะโซ่5พอ2คอ โซ่3พอ3คอโซ่3พอ4คอโซ่3พอ4คอ โซ่3พอ3คอ โซ่3พอ2คอ2 4 6อันนี้4นะคะ3สุดท้ายเป็น2นะคะพอ2คอ มันจะไล่โดยการที่เพิ่ม2 3 4แล้วก็เป็น4 3 2จบด้วยโซ่5พอโซ่5เสร็จแล้วแทง ดึง ผ่านงานมันจะวนแบบนี้ มันจะได้ออกมาทั้งหมด8กีบนะคะเวลานับนะ1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้เราวนกลับมาหาด้านล่าง พอวนกลับมาเสร็จแล้วเราจะเริ่มทำกลีบค่ะ เอาหัวเข็มนะคะแทงลงไปตรงช่องโซ่ แทงเสร็จแล้วดึงห่วงออกมาแล้วรวบ หลักที่หนึ่ง นับหลักให้ดีนะ หลักที่สองพันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาแล้วรวบเป็นการถักตัวที ต่อไปนะ พันหัวเข็มถักลงไปตรงนี้8ตัวค่ะ พอหนึ่งคอ2ตัวที่3 4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7และตัวที่8งานมันจะถักหมุนกลับมา พอหนึ่งคอนะคะหรือตัว F เราจะถักลงไปตรงนี้8ตัว พอครบ8ตัวเสร็จแล้วนะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วถักดันตรงนี้ขึ้นมา เอาหัวเข็มเสียบแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปด้านหลัง ดึงขึ้นมา พับงานลงไป ถักพอหนึ่งคอตัวเดียวค่ะ เพื่อดันให้ตรงเกสรมันนูนขึ้นมา ช่องโซ่ตรงนี้ ถักพอหนึ่งคอลงไป4ตัวนับให้ดีนะคะฝั่งขวามือถักแบบไหนซ้ายมือต้องถักเหมือนกัน3แล้วก็4พอได้ครบ4ตัวเสร็จแล้วนะเอานิ้วกลางเนี่ยค่ะดันขึ้นมา พันหัวเข็ม แทงแบบนี้นะ แล้วถักพอหนึ่งคอ ตัวเดียวค่ะ ช่องต่อไป พอหนึ่งคอจะถักทั้งหมด5ตัวเดี๋ยวจะสรุปให้นะคะตรงท้ายคลิปว่าถักลงไปทั้งหมดกี่ตัวบ้าง ตรงนี้5ตัวค่ะพอครบ5ตัวเสร็จแล้วมันจะได้ครึ่ง พันหัวเข็มแล้วพับงาน เราจะถักลงไปตรงนี้2ตัวลายที่ใช้จะเป็นตัวพันควักนะคะ พันหัวเข็ม ตัวทีอะค่ะพันควัก2ตัวรวบเข้าด้วยกัน แล้วในช่องนี้ พอหนึ่งคอ3ตัว โซ่3แทงทะแยงค่ะดึงผ่านทำปุ่ม แล้วถักพอหนึ่งคอ3ตัว ครึ่งของใบนะคะจะอยู่ตรงที่เป็นตัวปุ่มเพราะฉะนั้นด้านซ้ายจะต้องถักเหมือนด้านขวา เริ่มค่ะ พันหัวเข็ม ลงที่ช่องนี้ก่อน ถักพันควัก2ตัวค่ะ ขึ้นมา3รวบ2ค้างไว้พันหัวเข็ม แล้วรวบ2ตัวพร้อมกัน แล้วบิดงานแบบนี้ ในช่องนี้ถัก5ตัว ตัวทีนะคะหรือพอ1คอ3 4และ5พอได้ครบ5ตัวเสร็จแล้วนะคะพันหัวเข็ม แทงลงไปที่ ตรงกลางของใบ ถักพอ1คอตัวเดียวค่ะ แล้วลงช่องนี้4ตัว พอครบ4ตัวเสร็จแล้วนะคะพันหัวเข็ม แทงแบบนี้ ถักพอ1คอ ตรงเส้นตรงกลางใบค่ะ ช่องสุดท้าย ถักพอ1คอนะคะ8ตัว ถักดันหัวเข็มยาวๆจะได้งานจะได้เท่ากัน แรงมือจะได้สม่ำเสมอ ดันหัวเข็มค่ะ2 4 6 7ตัวที่8พอได้ครบ8ตัวแล้วนะพันหัวเข็มลงไป รวบเป็นตัวพันควัก1ตัวจบด้วยตัว X หรือตัวซิงเกิลขึ้นมา2แล้วรวบ ตรงนี้เราจะทำก้านนะคะก้าน เราสามารถปรับความยาวได้ตามชอบของต้นแบบจะใช้ก้านตรงนี้นะคะโซ่7ตัว เวลาแทง จับตรงนี้ให้ดีค่ะแทงลงไปตรง มันจะมี2ตัวนะคะมีช่องตัว X ตัวนี้ กับตัวนี้ ลงตรงช่องนี้ค่ะ แทง ให้มันทะลุข้างล่าง ทะลุที่โซ่แรก แล้วดึงผ่านออกมา ประคองไหมให้ดีนะคะไม่งั้นหลุด พอผ่านออกมาเสร็จแล้วนะ ถักก้านค่ะ แทงแค่เส้นเดียวนะคะแทงแล้วดึงผ่าน จับตรงนี้ให้ตึงเราจะถักได้ง่าย1 2 3 4 5 6และ7เป็นก้านของใบค่ะเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้มาดูวิธีถัก พอหนึ่งคอว่ากี่ตัวมั่ง ตอนที่เราเริ่มถักนะคะเราจะเริ่มถักจากการถักตัว x พอตัว x เสร็จแล้วเป็นตัว T นะคะหรือพันควัก แล้วถักพอหนึ่งคอ8ตัว ตรงเส้นตรงกลางใบค่ะเราถักดัน เขาเรียกเกี่ยวหน้านะคะพอหนึ่งคอเกี่ยวหน้า1ตัว ตรงนี้ถักพอหนึ่งคอ4ตัว แล้วถักเกี่ยวหน้า1ตัว ตรงนี้5ตัวค่ะ5ตัวเสร็จแล้วถักพอหนึ่งคอ2หลักรวบเข้าด้วยกันนะคะเส้นนี้ แล้วตรงกลาง มันจะถักพอหนึ่งคอ3ตัว ถักโซ่3เป็นปุ่ม พอหนึ่งคอ3ตัว แล้วถักพอหนึ่งคอ2หลักรวบเข้าด้วยกันที่เส้นนี้ค่ะ ตรงนี้พอหนึ่งคอ5ตัว พอหนึ่งคอเกี่ยวหน้า1ตัว พอหนึ่งคอ4ตัวลงไปในช่อง พอหนึ่งคอเกี่ยวหน้า1ตัว แล้ววนกลับโดยการถักพอหนึ่งคอ8ตัวเป็นตัว T 1ตัวตัว X 1ตัว แล้วจบงาน ก้านตรงนี้ใช้ทั้งหมด7ตัวเราจะได้เป็นใบออกมาหน้าตาแบบนี้ อยู่ที่แรงมือนะคะถ้าเราถักแรงมือไม่สม่ำเสมอใบมันออกมามันอาจจะหด ตรงนี้แนะนำให้ถักดันหัวเข็มค่ะทีนี้เรามาดู ใบนี้ เวลาถักนะคะอันนี้คือใบที่1อันนี้คือใบที่2ใบที่2เวลามันขึ้นมามันจะรวมก้านมาด้วยนะคะ ตรงนี้ เรามาดูช่องว่างตรงนี้ก่อน ช่วงว่างตรงระหว่างก้านนี้นะคะเราสามารถปรับได้นะ ตรงนี้เราบอกว่าเราจะเอาความสูงของก้านขึ้นไป15 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็15เราบอกเราจะเอาแค่15โซ่พอ15โซ่เสร็จแล้วเราจะเอาเป็นก้านเลยนะคะก้านมันใช้โซ่7วิธีที่จะไม่ทำให้เราหลง เอา marker ใส่ไว้ค่ะให้รู้ว่าตรงเนี้ย เป็นตัวที่มันจะแยก เป็นใบที่3อันนี้เป็นก้านนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำก้านแบบนี้พอตอนที่เราถักใบเสร็จแล้วนะคะมันจะเลาะลงมาแต่มันจะไม่ถึงครึ่งเพราะครึ่งของมันเป็น15ช่วงตรงนี้เราสามารถปรับได้ ถ้าเราจะ จบ ใบที่สองที่เป็นยอดเราก็ขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นด้วยโซ่ห้า พอขึ้นโซ่ห้าเสร็จแล้วเวลาแทงแบบนี้นะคะแทงเส้นเดียว แทงเส้นเดียวด้านบนแล้วเอาหัวเข็มลงข้างล่าง หมุนค่ะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วถักเหมือนเดิมตั้งแต่แรก ถักออกมาเป็นใบนี้ หน้าตาเหมือนใบนี้ทุกอย่างเลยนะ ใบที่สองนะคะเราจะถักออกมาหน้าตาเหมือนใบแรก หลังจากที่มาจบตรงนี้เสร็จแล้วนะ ตอนที่ปิดงานค่ะแทงลงไปที่ช่องนี้ ให้ทะลุด้านหลังเหมือนกัน ดึงเส้นนี้ให้ตึง แทงค่ะดึงผ่าน พอดึงผ่านออกมาเสร็จแล้วนะคะเราจะทำก้าน ก้านมันจะลงมาถึงตรง marker เรา ใส่ marker ไว้เราจะได้ไม่ต้องนับ ก้านที่เราได้ก็คือตรงนี้ พอเราได้ก้านเสร็จแล้วนะคะเราจะขึ้นใบที่สามใบที่สามมันจะอยู่สับวาง ใบที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งข้างล่างใบที่สองจะอยู่ตรงกลางใบที่สามจะอยู่ทางนี้ เริ่มโดยการที่ถักโซ่เจ็ดขึ้นไปก่อนค่ะ4 5 6แล้วก็7ใบที่สามค่ะ ที่จุดแยกตรงนี้นะ เราถักโซ่เจ็ดขึ้นไป พอเราถักโซ่เจ็ดเสร็จแล้วนะคะโซ่ห้า แทงด้านบน แล้วเอาหัวเข็มตวัดลงมา บิด ดึงผ่านโซ่มันจะพาดอยู่ข้างบนแล้วเราก็เริ่ม ถักใบที่สามออกมาค่ะ หน้าตาเหมือนการถักใบที่หนึ่งเหมือนกันทุกอย่างเลย หลังจากที่เราถักใบที่สามเสร็จแล้วนะคะเราก็เก็บโซ่เหมือนเดิม โซ่จะใช้วิธีเก็บโดยการที่แทงดึงผ่านพอมันมาถึงตรงจุดเชื่อมต่อแบบนี้นะ ให้เราแทงด้านบนนี้ก่อน แทงด้านบนแล้วข้ามมาค่ะ ดึงผ่าน แล้วก้านมันจะออกมาแบบนี้ ความยาวของตรงก้านใบนะคะ เราสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะว่าจะให้ใบมันจะขึ้นลักษณะไหน ตรงนี้จะเป็นการ จบโดยการขึ้นคู่ค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการ ขึ้นเดี่ยว ตอนที่เราถักตัว C นะคะเส้นตัวนี้จะต้องตึงจะถักได้ง่าย แทงค่ะดึงผ่านแบบนี้ แทงดึงผ่าน พอมันมาถึงใบนี้นะ วิธีถัก ให้แทงด้านบนตรงนี้ก่อนมันจะมีโซ่ที่มันแยกออกมา พอแทงเสร็จแล้วอย่าเพิ่งดึงนะคะให้แทงเลยลงมา ดึงผ่าน3ออกมาเลยค่ะ มันถึงจะเชื่อมต่อได้ วิธีปิดงาน เราจะใช้เข็มปักคอสติชนะคะเก็บเศษ แล้วให้เหลือเศษตรงนี้แค่เส้นเดียว ตรงนี้เราก็แทงดึงผ่านลงมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้นเลย วิธีถักนะคะให้ถักดันหัวเข็มดันอย่างนี้ค่ะดันยาวแล้วดึงมันจะดึงง่าย แล้วตรงนี้จะแทงแค่เส้นเดียวนะคะแทงดึงแล้วก็ผ่าน ถ้าเส้นนี้ตึงจะถักง่ายค่ะ ที่สาธิตตรงนี้นะคะจะเป็นการถัก3ใบ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการถัก ยาวๆ ถ้าเราถักยาวๆมันก็ออกมาจะเป็นเหมือนกับเถาวัลย์นะคะ เวลาเราเอาไปแต่งจะสวย3ใบตรงนี้ก็เอาไว้แต่งตรงปลายค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะเราใช้เข็มปักคอสติช เก็บซ่อนเศษ โดยที่ไม่ต้องทำปมค่ะ หัวเข็มตรงนี้แทงที่อันสุดท้ายก่อน พอแทงอันสุดท้ายเสร็จแล้วนะหมุนกลับมา เหลือเศษเส้นนี้ไว้ เราจะเก็บเศษเส้นนี้ แทงตามลาย มันจะเป็นลายถักขึ้นมาข้างบน แทงแล้วดึงผ่านให้เส้นไหมตัวนี้มันหายเข้าไปในลาย สูงขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งแล้วเราก็ตัดได้เลย เพื่อความชัวร์นะคะว่ามันจะไม่หลุด เอาสูงขึ้นมาประมาณ1นิ้ว ไหมมันจะหายเข้าไปในลายแบบนี้ วิธีจบนะแทงไปข้างหลัง ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน ด้านนี้เป็นด้านที่ไม่ใช่โชว์งาน เราต้องล็อกค่ะ เพราะถ้าไม่ล็อกนะ เวลาซักมันอาจจะหลุด ล็อก พอล็อกเสร็จแล้วนะซ่อน ให้ไหมหายเข้าไปแล้วตัดได้เลย ปมที่โชว์ตรงนี้นะคะจะต้องอยู่ด้านในนะคะด้านหลัง แทงแล้วดึงให้หายเข้าไปค่ะ แบบนี้ ตัด เหลือเส้นนี้ไว้เส้นเดียว ด้านนี้เป็นด้านหลัง ด้านโชว์งานจะเป็นด้านนี้ เวลาเราประกอบ อยู่ที่เราวางนะคะว่าเราจะวางดอกแบบไหนวางใบแบบไหน ดูช่วงจังหวะห่างของสองช่อนี้นะคะไม่เหมือนกันอันนี้จะจบโดยที่ก้านตรงนี้7โซ่กับ7โซ่อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ค่ะ เวลาจบนะ เส้นตรงนี้จะถักทั้งหมด30นะคะ30โซ่พอเราถัก30โซ่เสร็จแล้วนะตอนที่เราเก็บก้าน เราเก็บก้านตรงนี้ลงมา15มันจะได้ตรงนี้ก้านยาวใบที่2แล้วตรงนี้ขึ้น7เหมือนเดิม มันจะได้ออกมาเป็นช่วงแบบนี้ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นก้านยาวๆ อันนี้เป็นก้านยาว ยาวได้ตามต้องการเลยนะคะเวลาถักมันจะถักด้านขวาก่อน แบบนี้ ใบที่เราถักจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ก่อนค่ะนี่ใบที่1แล้วเราก็ถักขึ้นมา ช่วงจังหวะตรงนี้ ประมาณ30นะคะจะสวย ถ้าเราถักขึ้นมา30ใบนี้จะขึ้นตรง15ก้านตรงนี้จะเป็นก้าน7พอเราถักใบที่2เสร็จนะคะเราขึ้นโซ่มาอีก30ก้าน7ได้ใบที่3แล้วชุดสุดท้ายตัวนี้ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ครึ่ง เราก็ถักขึ้นมา30พอ30เสร็จแล้วถักใบที่4ย้อนลงมา15แล้วขึ้นก้าน มันจะได้เป็นใบนี้ค่ะ แล้วเก็บลงมา พอเราเก็บลงมา ตรงนี้เก็บอีก15มันจะขึ้น เก็บลงมาเรื่อยๆตรงนี้30ครึ่งหนึ่งก็คือ15ถ้าตรงนี้ของเราเป็น20ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น10นะคะตรงนี้เราสามารถปรับได้ ใบมันเป็นใบค่อนข้างใหญ่ถ้าเทียบกับมือ เพราะฉะนั้นตรงช่วงก้านตรงนี้30จะสวยถ้า20มันจะถี่เกินไป เวลาเราเอาไปประกอบเป็นชิ้นงานนะคะมันจะเป็นคล้ายๆเถาวัลย์เลื้อยได้ ภาพนิ่งและข้อมูลทั้งหมดของโมทีฟนะคะและเสื้อตัวนี้จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้นะคะผ่านมือถือ แล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะคำอธิบายจะโชว์ออกมาคุณตามลิงก์ไปนะคะตรงนั้นจะมีเขียนลิงก์ไว้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ชมคลิปก่อนใครพบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ